วันนี้มาทำคลิป unbox กันค่ะ unbox วันนี้เป็นของฝากจากเกาหลี ของฝากจากเกาหลี ได้มาจากหัวหน้าเราเองค่ะ ของฝากเกาหลีชิ้นแรกก็จะเป็น Oreo Blackpink Oreo Blackpink อยากจะบอกว่าคอลเลกชันนี้ทำไว้น่ารักมากเลย แล้วทุกคนดูรอบกล่องสิ มันมีความเป็นแบบชมพูหวานๆ แล้วก็มีสีดำอ๋อ เราลืมบอกไป กล่องเนี้ย เรากินแล้วนะ มันมีการเปิดแล้ว เพราะว่าจริงๆอะเราได้กล่องนี้มานานแล้วแหละ แล้วก็กล่องนี้เป็นลายเซ็นของโรเซ่ค่ะ นี่ข้างในกล่องจะเป็น Oreo จริงๆหนึ่งกล่องจะมีซองเล็กๆหลายซองนะคะ ซองหนึ่งก็เราจะไม่ได้เรากินหลายวันแล้วอะ ก็จะมีประมาณสี่ชิ้นแหละ คิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิด มาได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็เลยเพิ่งมาทำคลิป unbox นี่อวดอีกสักรอบหนึ่ง มันน่ารักจริงๆนะทุกคน แล้วก็นี่เลยค่ะ มาถุงที่สอง London Bagel Museum จริงๆเป็นถุงของ London Bagel Museum ก็จริง แต่ว่าข้างในไม่ใช่นะ ข้างในก็จะเป็นของฝากน่ารักน่ารัก นี่ เดี๋ยวเราเทให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่กระเป๋าจากเกาหลี ความคิ้วคิ้วเกาหลีเกาหลีก็คืออันนี้ได้อยู่ ชิ้นที่สอง นี่เลยจะเป็นถั่ว เป็นอัลมอนด์ค่ะ ทั้งสามถุงเป็นอัลมอนด์หมดเลย แต่เป็นอัลมอนด์แบบรสชาติต่างๆ ซึ่งเรามีโอกาสได้กินไปแล้วด้วยเหมือนกัน อร่อยทุกรสชาติเลย อันนี้ก็คือชอบ ไม่แน่ใจว่าในแอปส้ม แอปชมพูจะมีขายหรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่ามันอร่อยมาก มันเป็นกาแฟดำ ซึ่งมันเป็นโล มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคลอรี่ ไม่มีน้ำตาล เป็นกาแฟดำจริงๆ แล้วข้างในก็คือเป็นซองเล็กๆ มีประมาณกล่องละสิบซอง นี่คือของฝากทั้งหมดจากเกาหลีนะคะ จริงๆ ถ้าใครรู้ว่าไอ้ถั่วสามถุงนี้ขายที่ไหนบอกด้วยนะ